สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูไพ่ยิปซีกับมารีนะคะแม่หมอมารีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเป็น random คลิปนะคะ เปิดไพ่ random คลิปกันในหัวข้อ เขาจะยังไงต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แจ้งเตือนคลิปเนาะ มาเราจะใช้ไพ่สำรับเดิมนะคะ เราจะมาดูพลังงานกันก่อนดีกว่า ขอดูพลังงานเขาแล้วก็เราก่อน อ่ะขอดูพลังงานเขาหน่อยนะคะ ขอดูพลังงานของคนที่เพื่อนๆนึกถึงอยู่ตอนนี้นะคะ พยายามนึกถึงหน้าเขาคนที่เราถามถึงนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเราขอพลังงานไพ่นะคะ ที่คนส่วนมากที่มาดูคลิปนี้ คนที่เขานึกถึงอยู่เขารู้สึกอย่างไรนะคะ ใบแรกนะคะ King of Cups ดูสีใบที่สองอะไรจ๊ะ Queen of Coins นะคะ ใบที่สาม Justice นะคะ อาจจะมีคนธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำก็มีนกรกฎพิจิกธาตุดินนะคะพฤษภ กันมังกร แล้วก็ Justice ราศีตุลหรือธาตุลมนะคะ ไพ่ร่วงนะคะ แป๊บหนึ่ง โอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งความรู้สึกของเราบ้างดีกว่านะคะ ความรู้สึกเรานะคะ Ten of Coins นะคะ จะเป็นคนธาตุดินธาตุดินก็คือเมษมังกรกัน แล้วก็ Wheel of Fortune อาจจะเกิดใน พฤหัสนะคะ หรือ Nine of Swords คนธาตุลมนะคะ ก็คือ เมถุนตุลกุมนะ ความรู้สึกของเขาก่อนละกัน นี่ตอนนี้ความรู้สึกของเขานะมีความที่ชอบเรานะ มีความหลง เขาเรียกว่ามีความคลั่งไคล้ มีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็นิสัยแบบชอบอ่ะ มีความชอบเรานะ คือตัวเขาเองก็ชอบเรา แล้วตัวเขาคนนี้เองก็ดูเหมือนจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ คือไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องหล่อนะ คือแต่งตัวดีบุคลิกดีความคิดดีอะไรดี คือทำให้ดูมีเสน่ห์ แล้วคนรอบข้างที่เห็นเขาอ่ะ ก็รู้สึกว่าเขามีเสน่ห์ แล้วก็มีคนชอบเขาเยอะอยู่เหมือนกัน การพูดการจาอะไรของเขานี่ค่อนข้างที่จะแบบ สามารถที่จะแบบ ตกคนข้างๆได้อ่ะ นะคะ ความรู้สึกเขาก็จะเหมือนแบบ คือเขามองว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างเขามองว่าเราเป็นผู้หญิงที่ดูดีในสายตาเขาดูดี ไม่ว่าจะเรื่องของการแต่งตัว การงานหรือความคิดหรือการใช้ชีวิตอะไรต่างๆของเรามองเป็นคนที่ดูดี ดูเป็นผู้หญิงฉลาด เป็นผู้หญิงที่ดูมีคุณค่านะคะ เพราะว่าผู้หญิงถือเหรียญเอาไว้เนี่ยดูเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าในตัวเองนะคะ Justice ขึ้นมาถามว่าเขารู้สึกกับเราอย่างไร เขาก็จริงจังกับเรานะ คือความรู้สึกเขาค่อนข้างที่จะจริงจังกับเราเพราะว่าเขามองว่าเราเป็นคนที่ดูมีค่าในสายตาของเขามากๆเลยนะคะ ไหนมาดูพลังงานของความรู้สึกเราสิ พลังงานความรู้สึกเราเนี่ยคือความรู้สึกเราก็ให้เขาแบบว่าเต็มๆเหมือนกันนะ10เหรียญอะให้ความรู้สึกเขาเต็มๆเหมือนกันแบบฉันมีความรู้สึกเท่าไหร่ฉันก็ให้ไปเท่านั้นเลยให้แบบว่าเต็มที่เลยรักมากทุ่มเทมากแบบทุ่มเทมากเธอใจร้อนมากเลยเธอแบบเธอรักเขาไปแล้วอะไรแบบเนี้ย แล้วเธออะก็คิดว่าเขาอะ เป็นพรหมลิขิตเหมือนแบบฟ้าส่งมาให้เรามาเจอกันเหมือนแบบ ไปขอพรคนนี้มาแล้วก็ได้มาเจอกันมาเจอคนนี้อะไรแบบนี้นะคะ แบบ รู้สึกว่าเป็นพรหมลิขิตมากเป็นแบบ destiny อ่ะพูดถูกหรือเปล่าเนี่ยเป็นแบบเป็นพรหมลิขิตอ่ะความรักที่มันแบบถูกส่งมา ประมาณเนี้ยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าเขาความรู้สึกเขา ที่มีให้เราตอนเนี้ย เขารู้สึกกับเราแบบยังไงเอาแบบว่ายังไงเลย เป็น Page of Coins นะคะเด็กถือเหรียญนะ Eight of Coins เธอก็มีแต่เหรียญเท่านั้นเลย Eight of Cups ความรู้สึกเขาตอนนี้ไหนขออีกใบดิ The Hangman เรามองพลังงานนี้ว่าอะไรรู้ไหมคือคนคนนี้เขาแบบ เหมือนมีความรู้สึกดีๆที่จะมอบให้เราความรู้สึกที่มันแบบ มีค่าสำหรับเขาอ่ะเขาแบบพร้อมที่จะมอบให้เรามันเป็นความจริงใจอ่ะที่เขามีให้เราอ่ะ คนคนนี้นะคะที่แบบว่าที่เราถามถึงเนี่ยอาจจะเป็นคนไกลคนที่อยู่ไกล กันมากๆแล้วเหมือนเป็นการรอคอยสักอย่างรอการมาเจอกันรอการเดินทาง รอการเจอกันคือรอมานานแล้วแหละ อาจจะแบบเป็นชาวต่างชาติก็ได้ด้วยนะเนี่ย จัสติกเนี่ยอาจจะเป็นชาวเอเชียโซนเกาหลีอะไรอย่างนี้นะคะ โซนเอเชียนะเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาแบบเป็นเห็นไหมเป็นเกาหลีเห็นไหมคะเนี่ย <laughs> เป็นแบบอาจจะเป็นโซนนี้ถ้าไม่ใช่ก็คือจะนิสัยแบบอบอุ่นนะคะ จะเป็นคนที่อยู่ไกล รอการมาเจอเรารอคอยมานานมากนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าแล้วเขาแบบจะตัดสินใจกับเรายังไงต่อจะไปต่อไหมจะอะไรยังไงนะคะอ่ะไหนขอซิใบแรกอะไร The Fool นะคะ The Fool The Magician นะคะ Two of Swords Hierophant คือในความรู้สึกตอนนี้นะคะถามว่าเขาจริงใจกับเราไหมอ่ะ เขาค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ตอนนี้คือเหมือนเขายังรู้สึกอิสระยังเหมือนยังอยากอิสระ มันอาจจะด้วยความที่ไกลกันเลยเขาเลยรู้สึกเหมือนแบบว่าก็ต่างคนต่างมีชีวิตมีเวลาของตัวเองทำนู่นทำนี่อะไรแบบนี้ ได้แบบว่าเป็นอิสระ ทำอะไรหลายอย่างเนี่ย คือไพ่ขึ้นมาเหมือนแบบเป็นพลังงานของชาวต่างชาติจริงๆนะ The Magician เนี่ย เป็นแบบเป็นชาวต่างชาติคือถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาตินะก็จะเป็นคนที่แบบสามารถพูดได้2-3ภาษาเป็นคนที่พูดเก่งอะไรแบบนี้นะคะหรือคนที่อยู่แบบห่างไกลกันอ่ะ แล้วคนคนนี้เหมือน คือเขาเองอ่ะ อยากจะไปต่อกับเรา แต่สองดาบคือมันเหมือนมันยังมีปัญหามันยังมีอะไรสักอย่างที่มันยังติดอยู่ที่มันยังไม่สามารถที่จะพัฒนากันไปได้มากกว่านี้มันเหมือนได้แค่คุยกันอะเนี่ยได้คุยกันผ่านสื่อคุยกันผ่านแชทออนไลน์อะไรแบบนี้แค่นั้นเองนะคะ มันยังทำอะไรไม่ได้ไง Hanged Man มันขึ้นมา ที่มันแบบมันทำอะไรไม่ได้มันได้รออ่ะมันได้แค่รออยู่อย่างเดียวเลยตอนเนี้ย มันได้แค่คุยกันผ่านโลกออนไลน์อ่ะ ทำไมพลังงานมันแบบ คุ้นๆจังเลยอะ <laughs> เหมือนของตัวเองเลย แล้วแต่ Hierophant อะคือเขามีความรักที่บริสุทธิ์มีความรักที่เหมือนแบบ ผู้ใหญ่อะความรักผู้ใหญ่มีเหตุผลอะไม่ใช่แค่ความรักที่แบบ ช่วงโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เป็นความรักที่มั่นคงอบอุ่นใจดีคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใจดีแต่ว่าเป็นคนที่ตรงๆแล้วก็ เป็นคนที่แบบว่า แฟร์ไม่ชอบอะไรที่มัน ถ้าเราไปโกหกเขาอะไรเงี้ยเขาจะไม่ชอบเลยไม่ชอบมากๆนะเพราะว่าอย่างไพ่ Justice ขึ้นมา จะไม่ชอบคนที่โกหกมากๆมีอะไรให้เราพูดเลยพูดกับเขาตรงๆได้เลยนะคะ ถามว่าเขาจะยังไงกับเราต่อ เขาก็จะ ไปต่อกับเรา แบบเรื่อยๆเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าจะเจอกันไหมจะได้เจอกันไหม Seven of Cups นะคะ Four of Swords Three of Cups Two of Cups ทุกคน เขารอมาเจอเราเขารอมาเจอเราแบบทุกคนดูนะ เขามีความเพ้อมากมโนไปต่างๆนานามากว่าแบบจะต้องเจอเราแล้วจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้จะไปเที่ยวที่นั่นที่นี่กันบลาบลานะคะแต่ความฝันของเขามันต้องสลายเพราะมันทำอะไรไม่ได้ มันแบบ ได้แค่คิดไงในตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้แต่เรากับเขามีโอกาสได้เจอกันแล้วเจอกันแล้วยังไงสองถ้วยนะคะ Two of Cups เนี่ย เจอกันแล้วก็คือแบบเหมือนอารมณ์เป็นคู่แท้กันเลยแบบเหมือนได้เจออะอย่างใช่ไหม คือเขาอะอย่างความรู้สึกเราตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าเขาคนเนี้ยเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่ เนื้อคู่อะเรารู้สึกว่าเขาคือเนื้อคู่ของเราอะ เรารู้สึกว่าเขาคือเนื้อคู่เราแล้วมันก็แบบมีโอกาสมากที่คนคนนี้ที่เรารออยู่อะจะเป็นเนื้อคู่ของเรา Two of Cups เนี่ย เป็นเนื้อคู่ที่รอกันมานานอะเหมือนแบบเป็นช่วงรอกันที่แบบเป็นช่วงรอเพื่อที่จะทดสอบ ถ้าเราผ่านบททดสอบการรอตรงนี้ได้ก็คือแบบ ผ่านอะก็คือผ่านนะสรุปก็คือเขารอมาเจอเราแล้วจะได้เจอกันเจอกันแล้วแบบ รักกันอะ แล้วแบบไปต่ออ่ะได้ไปต่ออ่ะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าความรู้สึกที่เขาอยากบอกกับเราคืออะไรนะคะ ตัดสินใจ เสน่ห์ อะไรอะพันธนาการ คือเขาเหมือนรู้สึกว่าเขาตัดสินใจถูกแล้วแหละที่แบบว่า มาไปต่อกับเรานะคะเขามองว่าเราเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองเราไม่จำเป็นต้องสวยเหมือนใครไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า เป๊ะ perfect อะไรขนาดนั้นแต่เขามองว่าเราเป็นคนที่มีเสน่ห์สำหรับเขามากๆนะคะ พันธนาการก็คือเขาฝันเพ้อฝันนู่นนี่นั่นถึงเรา blah blah ไปต่างๆนานา ถ้าเราคุยกับเขาเนี่ยอาจคือเราก็ต้องรู้สัมผัสได้แหละว่าเขาเพ้ออะไรถึงเราบ้าง นะคะสรุปคนที่มาดูกองเนี้ยคลิปเนี้ยคือแบบ โชคดีมากนะคะคุณกับเขาแบบอาจจะได้เป็นเนื้อคู่กันนะเป็น soulmate อะไรแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขอ ข้อความอันนี้อีกสัก3ใบละกันเนาะเป็นไพ่ข้อความนะคะเขาอยากบอกอะไร อะไรอย่าประชดนะคะ คุณอาจจะเคยประชดอะไรเขานะ อีกชาตินึงเลยถึงหลายปีเนี่ยเราอาจจะไปประชดเขาแบบว่าโอ๊ยกว่าจะได้เจอกันคงจะอีกนานอะไรแบบนี้นะคะ อีกใบอะไรอ่ะเนี่ยเขาบอกว่าความรักที่ฉันมีให้น่ะมั่นคงต่อคุณเสมอเพราะฉะนั้นเลิกมโนนะคะเราเลิกมโนได้แล้วว่าเขาแบบไม่รักเราอะไรอย่างเงี้ยเขารักคุณแบบ ก็รักคุณถ้าเขาไม่รักเขาจะรอหรอเขาจะรอขนาดนี้หรอถูกไหมโอเคนะคะขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ก่อนนะคะอ่ะมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะแต่ก็ขอให้รับพลังงานดีๆไปแล้วกันพลังงานอันไหนที่มันไม่ดีก็ปัดทิ้งไปเลยนะคะไม่ต้องเก็บไปใส่ใจมันเป็นดวงโดยรวมมันไม่ใช่ของเราแบบว่าทั้งหมดนะคะก็ขอบคุณนะคะที่กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อดูคลิปถัดๆไปให้กันนะคะอ่ะวันนี้ก็คือไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย